สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tarot by Luktan นะคะ ดูดวงแบบคู่คิดเป็นกัลยาณมิตรแห่งใจค่ะ วันนี้ลูกตาลจะมาดูดวงชาวราศีสิงห์หรือว่าผู้ที่ผูกลัคนาแล้วเป็นราศีสิงห์ในช่วงเดือนเมษายน 2564 ค่ะ ช่องนี้เราจะอ้างอิงการแบ่งวันที่ตามโหราศาสตร์ตะวันตก ฉะนั้นผู้ที่เกิดราศีสิงห์ก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 กรกฎาคมนะคะ ถึง 21 สิงหาคมค่ะ สำหรับใครที่ยังไม่ทราบลัคนาแล้วก็ต้องการดูตามลัคนานะคะ ลูกตาลจะแปะลิงก์เว็บไซต์ในการหาลัคนาไว้ให้ด้านล่างค่ะ การทำนายครั้งนี้จะเป็นการทำนายโดยกว้างไม่ได้เฉพาะเจาะจงสำหรับใครเป็นพิเศษ ฉะนั้นดูได้เพื่อเป็นกำลังใจเป็นแนวทางนะคะ แต่สำหรับการตัดสินใจแล้วนะคะ ก็แนะนำเป็นการดูดวงส่วนตัวจะดีกว่า และสามารถติดต่อลูกตาลได้นะคะ ทาง LINE แอดเลยค่ะ @tarotbyluktan เลยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจลูกตาลด้วยค่ะ เดือนเมษายนนี้นะคะ ชาวราศีสิงห์จะเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเรามาดูหน้าไพ่กันเลยดีกว่าค่ะ ไพ่ตรงกลางของคุณนะคะคือ 10 เหรียญค่ะ มี 4 เหรียญนะคะ Queen of Wands The Hermit ค่ะ 3 ดาบนะคะ The Hierophant นะคะ 9 ไม้เท้าค่ะ Page of Pentacles นะคะ King of Pentacles นะคะ แล้วก็ใบสรุปสุดท้ายของคุณเป็น 5 เหรียญค่ะ ลูกตาลมองว่านะคะ เดือนนี้นะคะ คุณจะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาค่ะ มีโอกาสในการร่ำเรียนศึกษาอะไรเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็วางแผนในอนาคตได้ค่ะ ด้านการงานแล้วก็การเงินนะคะPage of Pentacles ขึ้นมาค่ะ ลูกตาลมองว่าก่อนหน้านี้นะคะ ชาวราศีสิงห์อาจจะมีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆ หรือว่าต้องการที่จะเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมนะคะ มาเติมเต็มในเรื่องของการงานของคุณก็ได้นะคะ King of Pentacles ค่ะ ลูกตาลมองว่าการเงินของคุณในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยถือว่ามั่นคงแล้วก็มั่งคั่งขึ้นนะคะ มีการจับจ่ายใช้สอยได้อย่างคล่องมือนะคะ Nine of Wands ขึ้นมาค่ะ ลูกตาลมองว่าการงานการเงินของคุณเนี่ยถึงก่อนหน้าเนี่ยคุณจะรู้สึกว่ามันมั่นคงดี แต่ตัวคุณเองค่ะยังมีภาวะที่เครียดวิตกกังวลกับมันอยู่นะคะ ไพ่ตรงกลางของคุณเนี่ยเป็น 10 เหรียญนะคะ แล้วก็มี The Hierophant ขึ้นมาด้วย ลูกตาลมองว่าจะมีเงินก้อนใหญ่เข้ามาหาคุณนะคะ คุณเองอาจจะได้รับเงินมรดกเงิน จากครอบครัวหรือธุรกิจครอบครัวก็มีโอกาสที่จะมีเงิน เป็นแบบเป็นกอบเป็นกำได้เหมือนกันค่ะ แต่3ดาบขึ้นมานะคะ ลูกตาลมองว่าคุณเองอาจจะมีโอกาสที่จะมีค่าใช้จ่ายอะไรมาแบบว่าทำให้คุณนะคะต้องใช้เงินออกไปเหมือนกันเนาะเงินเก็บมันอาจจะค่อนข้างยากเหมือนกันนะคะสำหรับเดือนนี้นะคะ4เหรียญขึ้นมาค่ะ ลูกตาลมองว่าคุณเองจะขาดความกล้าในการลงทุนเนาะเหมือนคุณนะคะมีเงินอยู่ในมือ แต่ก็ไม่ค่อยกล้าจะจับจ่ายใช้สอยนะคะ บางคนเนี่ยก็เก็บเงินไว้ค่อนข้างมากนะคะ จริงๆแล้วอะค่ะในทางที่ดีแล้วอะคุณควรจะวางแผนในการเงินของคุณให้ดีกว่านี้ คือตอนนี้มันเหมือนคุณอะอาจจะเคยผ่านความผิดหวังหรือว่าเคยเหนื่อยกับการหาเงินมาค่อนข้างเยอะค่ะ เวลาจะใช้เงินแต่ละทีบางทีคุณก็เลยคิดแล้วคิดอีกอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถามว่าถ้าคุณนะคะเปิดใจนะคะ แล้วก็ แบ่งเงินไปลงทุนบ้างนะคะ คุณเองก็มีโอกาสที่จะเติบโตค่อนข้างมากนะคะ Queen of Wands ขึ้นมาค่ะ ลูกตาลมองว่าเดือนนี้คุณเองอาจจะวางแผนในเรื่องของการงานแล้วก็การเงินของคุณอะค่ะ ไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ The Hermit แล้วก็ The Hierophant ขึ้นมาค่ะ ลูกตาลมองว่าคุณอะจะใช้สติใช้ปัญญานะคะ กลั่นกรองทำให้การงานของคุณนะคะ มีความเป็นปึกแผ่นมั่นคงมากขึ้นนะคะ บางคนอาจจะมีที่ปรึกษานะคะ หรือว่ามีอาจารย์คอยช่วยเหลือ หรือว่าได้หนังสือดีๆนะคะ หรือว่ามีโอกาสที่จะได้เจอครูดีเป็นกัลยาณมิตรต่อกันนะคะ ใบสรุปของคุณคือ 5 เหรียญนะคะ 5 เหรียญบ่งบอกถึงสภาวะที่คุณเองอาจจะมีการขาดทุนนะ บางคนอาจจะเป็นการลงทุนก้อนใหญ่ไปในช่วงแรกนะคะ แต่ว่าเงินที่ได้กลับมาค่ะ มันอาจจะยังไม่ได้เท่าที่คุณคิดนะคะ ในระยะสั้นเนี่ยคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณขาดทุนก็ได้ค่ะ แต่ตาลมองว่านะคะ การลงทุนของคุณ การลงแรงของคุณนะคะ มันอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะคะ เพื่อจะออกดอกออกผลในอนาคตเนาะ เพราะว่า 10 เหรียญขึ้นมาด้วยเนี่ย ตาลมองว่าจริงๆแล้วในระยะยาวค่ะ การเงินของคุณจะดีขึ้น แต่แค่ช่วงเดือนเมษายนนี้ที่คุณอาจจะต้องระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายนะคะ เงินเข้าเยอะก็จริงแต่รายจ่ายอาจจะเยอะกว่านะคะสำหรับเดือนนี้นะคะ ในด้านการเรียนนะคะ ชาวราศีสิงห์นะคะ Page of Pentacles แล้วก็ King of Pentacles ขึ้นมานะคะ พี่ตาลมองว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยน้องๆอาจจะมุ่งมั่นตั้งใจเริ่มมีการเรียนพิเศษนะคะ เรียนอะไรเพิ่มเติมนะคะ เสริมทักษะในชีวิตมากขึ้นนะคะ Nine of Wands ค่ะ พี่ตาลมองว่าน้องๆเนี่ยค่อนข้างทำแบบตั้งใจเรียนค่อนข้างดีเนาะ แต่ว่าน้องๆเองอาจจะมีความกังวลวิตกกังวลกับเรื่องของการเรียนการสอบค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ คือพยายามเต็มที่แล้วแต่ก็อย่าระแวงดูดีนะ 4 เหรียญแล้วก็ 3 ดาบขึ้นมาค่ะ พี่ลูกตาลมองว่าน้องๆเนี่ยอาจจะโฟกัสที่ตัวเองค่อนข้างเยอะ บางคนนะคะเราเองอะค่ะเป็นคนเก่ง แต่ว่าเราบางทีเราอาจจะยังไม่ได้ไปสอนเพื่อน หรือว่าเป็นการที่เราจะเปิดมุมมองอะไรใหม่ๆ เราอยู่กับตัวของเราเอง ทำแบบฝึกหัดเองอย่างเงี้ยค่ะ มันเหมือนกับเราอยู่โฟกัสที่ตัวเองอย่างเดียว แต่ถามว่าวิธีการเนี้ยมันจะนำไปในทิศทางที่ดีไหม พี่ตามมองว่า 3 ดาบขึ้นมาด้วยเนี่ย วิธีการที่น้องๆทำอยู่นะเวลาเนี้ยมันอาจจะยังผิดอยู่บ้างนะคะThe Hermit แล้วก็ Hierophant ขึ้นมาค่ะ พี่ลูกตาลมองว่านะ น้องๆเองค่ะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะ มีโอกาสที่จะเจอครูดีๆเยอะนะคะ หรือว่ามีโอกาสที่จะมีคุณพ่อคุณแม่สนับสนุนนะ พี่ตาลมองว่าถ้าน้องๆค่ะ ปรับเปลี่ยนวิธีการนะคะ การเรียนของน้องจะดีขึ้นค่ะ เหมือนกับเดือนนี้เนาะคะแนนที่ได้มาเนี่ย มันเป็นใบสรุปมันเป็น 5 เหรียญนะคะ มันเหมือนได้คะแนนอะไม่เท่าที่เราต้องการสักเท่าไหร่นะบางคนนะคะอาจจะใช้แผนผิดอยู่นะคะ ฉะนั้นนะพี่ตามองว่าเรามาดูดวงค่ะ เรามาดูเผื่ออนาคต ถ้าวันนี้เราดูว่าสิ่งที่เราทำอะค่ะ การที่เราทำ strategy เดิมๆนะคะ ทำอะไรเหมือนเดิมเนี่ย มันเป็นทางที่ผิด ลองปรึกษาผู้ใหญ่ ลองปรึกษาคุณแม่ ลองปรึกษาคุณพ่อ ลองปรึกษาอาจารย์นะคะ คนในครอบครัวค่ะ จะให้การ support สนับสนุนดีนะคะ 3 ดาบขึ้นมาเนี่ย มันเป็นภาวะที่คะแนนมันอาจจะไม่ได้ดั่งใจเราสัก 100% เนาะ ถ้าในการสอบครั้งนี้นะคะ เราเจอว่าเรามีข้อผิดข้อพลาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พี่ตาลอยากให้น้องๆนะคะ เก็บ ประสบการณ์ในการที่เราทำผิดหรือว่ามีอะไรแล้วแบบว่าทำอะไรแล้วมันไม่ work เนาะมาไปใช้ในครั้งหน้าเนาะคือหมายถึงว่าเราจะต้องไปปรับเปลี่ยน strategy ในครั้งหน้าค่ะ ปรับถ้าทำครั้งนี้สอบไปแล้วมันไม่ทันแล้วเนาะก็สามารถที่จะพยายามในครั้งหน้าเปลี่ยนแปลงวิธีการแล้วก็อาจจะดีขึ้นได้นะในอนาคตนะคะ ครั้งนี้อาจจะได้คะแนนน้อยไปหน่อยนะคะ น้อยกว่าที่เราตั้งใจไปหน่อยนึงเนาะแต่พี่ตานะคะก็อยากจะขอเป็นกำลังใจให้น้องๆชาวราศีสิงห์นะคะ บางทีเราอาจจะน้อยกับคะแนนมากเกินไปนะคะ อาจจะน้อยอกน้อยใจนะคะว่าเราพยายามเต็มที่แล้วแต่ได้แค่นี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่พี่ตาน่ะอยากบอกว่าสิ่งหนึ่งนะคะ คะแนนอะไรก็แล้วแต่ค่ะ มันไม่ใช่สิ่งที่เป็นสิ่งสุดท้ายในชีวิต วันนี้ที่เราได้คะแนนไม่ดีค่ะ ไม่เป็นไรนะคะ อยากให้น้องๆค่ะให้อภัยตัวเอง แล้วก็ดึงตัวเองนะคะ ลุกขึ้นมาสู้นะคะ เราได้คะแนนน้อยครั้งนี้ แต่มันไม่ได้แปลว่าเราจะไม่สามารถเรียนจบหรือว่าไม่สามารถทำแบบทุกอย่างได้ดีนะ พี่ตามองว่าเราจะใช้ข้อผิดพลาดของเราครั้งนี้ค่ะ พัฒนาในครั้งต่อไปได้นะคะ ชาวราศีสิงห์ ในด้านความรักนะคะ คนโสดนะคะ เดือนนี้มีโอกาสที่จะเจอคนธาตุดินนะคะพฤษภกันมังกรเข้ามาได้ค่ะ มีโอกาสเป็นได้ทั้งเด็กแล้วก็เป็นได้ทั้งผู้ใหญ่นะคะ มีบางคนเนี่ยอาจจะมาในลักษณะที่เป็นอาจารย์นะคะ เป็นครูนะคะ เป็นวิทยากร เป็นคนที่สั่งสอนคนอื่นก็ได้เหมือนกันนะ เดือนนี้นะคะ ตาลมองว่า ถึงมีคนเข้ามาเนี่ย ชาวราศีสิงห์บางคนเนี่ยก็อาจจะยังไม่เปิดใจนะคะ3ดาบแล้วก็4เหรียญขึ้นมาค่ะ บางคนอาจจะผ่านการอกหักเสียใจหรือว่ามี comfort zone เป็นของตัวเองค่ะ บางทีน่ะก็อาจจะยากนิดนึงในการเปิดใจรับใครเข้ามานะคะ แต่พี่ตาลไม่อยากให้ปฏิเสธนะคะ มิตรภาพดีๆเนาะ ถ้าใครเข้ามาแล้วก็ไม่อยากเป็นแฟนกันเนี่ยก็อาจจะคบกันเป็นเพื่อนกันก็ได้นะ เวลานี้ยังไม่พร้อมอะค่ะ ก็อาจจะขอเวลาเขาหน่อยเนาะ แล้วก็ค่อยๆเรียนรู้พัฒนาความสัมพันธ์ได้ในอนาคตนะคะ ด้านคนมีคู่นะคะ เดือนนี้ลูกตาลมองว่าบางคนเนี่ยอาจจะแบบเหนื่อยงานเหนื่อยเงินหางานหาเงินค่อนข้างเยอะเนาะ เวลาที่จะเจอกันหรือว่าความโรแมนติกอะค่ะ มันดูจะน้อยลงไปหน่อยนึงนะคะ3ดาบขึ้นมาเนี่ยต้องระมัดระวังเรื่องคำพูดนะคะ คำพูดของเราหรือว่าคำพูดของแฟนเนี่ยอาจจะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเสียอกเสียใจได้นะคะก้าวไม้เท้าอะค่ะ ตาลมองว่าบางทีอะเราเหนื่อยกับงานข้างนอกมาก็ค่อนข้างเยอะเนาะ พอเครียดวิตกกังวลอยู่แล้ว แล้วพอมาเจอคำพูดที่ไม่ค่อยดีค่ะ บางทีบางคนเนี่ยก็เลือกที่จะเงียบ นึกออกไหม เลือกที่จะเงียบ เลือกที่จะไม่พูดอะไรกันนะคะ แต่บางทีอะค่ะ การที่เงียบ การที่คุณเงียบ การที่คุณไม่บ่งบอกเนาะว่าคุณเหนื่อยอะไรมา คุณมาเป็นอะไรยังไงบ้างเนี่ย บางทีมันอาจจะทำให้คนรักของคุณเข้าใจคุณผิดได้เหมือนกันนะคะ 10เหรียญขึ้นมาเป็นไพ่ตรงกลางค่ะ ลูกตาลยังเชื่อว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะจะกลับมาอยู่ในสภาวะที่เป็นครอบครัวกันอยู่ดีนะคะ Prince of Wands ค่ะ มันบ่งบอกถึงการมี strategy ในความรักนะคะ ถ้าคุณโฟกัสว่าคุณจะต้องการที่ความรักของคุณนะคะ ไปในทิศทางไหนคุณสามารถวางแผนได้เลยนะคะ บางคนนะคะอาจจะตั้งเป้าหมายว่าความรักของคุณเนี่ย จะไปในทิศทางไหนนะคะ บางคนอาจจะวางแผนจีบ บางคนอาจจะวางแผนในการใช้ชีวิตร่วมกันค่ะ ก็มีโอกาสมากสำหรับเดือนนี้นะ The Hermit ขึ้นมานะคะ คุณกับคนรักอะค่ะ อาจจะดูเงียบๆใส่กันนิดนึง หรือว่าเป็นช่วงที่คุณทบทวนในความสัมพันธ์นะคะ The Hierophant แล้วก็10เหรียญขึ้นมาเนี่ย ลูกตาลมองว่ามันมีโอกาสที่บางคู่เนี่ยจะแต่งงานกันได้เลยด้วยซ้ำไปนะคะ ใบสรุปของคุณในเดือนนี้เป็น 5 เหรียญนะคะ ลูกตาลมองว่าในด้านของความรักค่ะ เดือนนี้คุณเองกับคนรักอะค่ะ อาจจะมีเวลาในการคุยกันน้อยลง หรือว่าบางคนนะคะอาจจะไม่ค่อยคุยกัน ไม่ได้เปิดใจคุยปัญหาซึ่งกันและกันนะคะ เหมือนคุณมีปัญหา คุณก็พยายามที่จะแก้ไขปัญหาของคุณเองนะคะ ฉะนั้นจริงๆแล้วค่ะ คนรักของคุณเนี่ยสามารถเป็นที่พึ่งพิงของคุณได้ ถ้าคุณลองเปิดใจนะคะ ให้เขาเป็นที่ปรึกษาของคุณ ให้เขาเป็นคนที่ช่วยเหลือคุณบ้างนะคะ คุณอาจจะมีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นค่ะ เดือนนี้ตารู้สึกว่าคุณไม่ยอมพูดอะไรตรงๆกับแฟนนะคะ แล้วบางทีมันอาจจะทำให้สถานการณ์มันแย่ลงได้นะคะ จริงๆแนะนำให้ลองเปิดใจคุยกันค่ะ เพราะเขาอาจจะคอยที่จะช่วยเหลือ support สนับสนุนคุณอยู่ได้เหมือนกันนะคะ ชาวราศีสิงห์นะในด้านของสุขภาพนะคะ เดือนนี้ระวังอาการน้อยอกน้อยใจเป็นพิเศษนะคะ ใครพูดอะไรอะค่ะ บางทีก็ต้องอย่าเก็บมาคิดมากให้มันมากเกินไปนะ เพราะว่าไม่งั้นมันก็ทำให้เราเครียดวิตกกังวลเปล่าๆนะคะ ระวังอาการนั่งนานค่ะ บางคนนะคะ อาจจะนั่งอยู่ออฟฟิศนานๆเนี่ย ระวังอาการของออฟฟิศซินโดรมเนาะ อีกอย่างหนึ่งก็คือการทานอาหารที่ไม่ค่อยถูกหลักโภชนาการค่ะ บางคนเนี่ย 5 เหรียญเนี่ยมันยังบ่งบอกถึงภาวะที่เราแบบว่าทานอาหารไม่ตรงเวลาอะไรอย่างเงี้ยได้เหมือนกันนะคะ ในส่วนของการทำบุญค่ะ การทำบุญนะคะ เดือนนี้น่ะแนะนำเป็นการทำบุญกับผู้ใหญ่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการทำบุญกับ บ้านพักคนชรานะคะ หรือว่า ทำบุญให้กับพระสงฆ์นะคะ อาจจะเป็นโรงพยาบาลสงฆ์เนี่ยค่ะ บริจาคให้กับในส่วนของคนที่มีอายุนิดนึงเนาะ อาจจะเป็นมูลนิธิหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ดูแลเรื่องคนสูงวัยอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีโอกาสที่ดีๆนะคะ มีโอกาสก็อยากให้ทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการให้ความรู้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการบริจาคหนังสือนะคะ สื่อการสอนหรือว่าจะเป็นการบริจาคให้กับโรงเรียนหรือให้การทุนการศึกษาก็ได้ค่ะ ก็จะถือว่าเป็นการเสริมดวงที่ดีมากๆเลยค่ะ แต่อย่างที่บอกมาตลอดเลยค่ะว่าการทำบุญเนี่ยจริงๆแล้วทำบุญเท่าไหร่ทำบุญที่ไหนทำบุญอย่างไรเนี่ยได้หมด ขอให้เราค่ะทำตามกำลังศรัทธาตามหลักศาสนาของแต่ละคนได้เลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามนะคะ เชื่อมั่นในตัวเองศรัทธาในความดีค่ะ ขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองนะคะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้าค่ะ ศีลเสมอแล้วเจอกัน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ